สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้ผมมีสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากๆจะมาเล่าให้ฟังและพาไปทำความรู้จักกันอย่างละเอียดนั่นก็คือรถบ้านไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจาก BYD ในปี สองพันยี่สิบหก หรือ สองพันยี่สิบหก BYD Motorhome หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับชื่อ BYD กันมาบ้างแล้วในฐานะบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่จากประเทศจีนที่ประสบความสำเร็จไปทั่วโลกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลรถบัสไฟฟ้าหรือแม้แต่ระบบจัดเก็บพลังงานแต่ครั้งนี้พวกเขากำลังก้าวเข้าสู่ตลาดที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงนั่นคือตลาดรถบ้านหรือมอเตอร์โฮมซึ่งเป็นสิ่งที่ผสมผสานและสไตล์การเดินทางแบบอิสระเข้ากับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและเชื่อผมเถอะครับว่า BYD Motorhome สองพันยี่สิบหก คันนี้มันไม่ได้เป็นเพียงแค่รถบ้านธรรมดาแต่เป็นการประกาศอย่างชัดเจนว่าพวกเขาต้องการปฏิวัติประสบการณ์การเดินทางในอนาคตให้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเริ่มกันที่การออกแบบภายนอกก่อนเลยนะครับเพราะเป็นสิ่งแรกที่ทุกคนจะสังเกตเห็นตั้งแต่แรกเห็น BYD Motorhome คันนี้มันแตกต่างจากรถบ้านที่เราคุ้นตากันมาโดยตลอดดีไซน์ของมันไม่ได้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมทื่อๆเหมือน อาร์ วี แบบดั้งเดิมแต่กลับมีความโฉบเฉี่ยวล้ำสมัยและมีเส้นสายที่ดูเป็นมิตรกับอากาศพลศาสตร์มากขึ้นด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดแบบเส้นเรียวยาวที่เชื่อมต่อกันคล้ายกับรถยนต์นั่งหรูหราของ BYD เองและด้วยความที่เป็นรถไฟฟ้าแท้ๆทำให้ไม่จำเป็นต้องมีช่องกระจังหน้าแบบเดิมๆอีกต่อไปทำให้ด้านหน้าดูเรียบเนียนและสะอาดตาผนวกกับฝากระโปรงที่ลาดเอียงลงเล็กน้อยช่วยลดแรงต้านลมได้เป็นอย่างดีด้านข้างของรถมีเส้นสายที่ต่อเนื่องสร้างความรู้สึกที่ไม่เทอะทะอย่างที่หลายคนกังวลเวลาเห็นรถบ้านขนาดใหญ่ขอบกระจกถูกออกแบบให้ใหญ่และยาวเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยทั้งจากภายนอกและการมองออกจากภายในหลังคารถนั้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เต็มพื้นที่ซึ่งสามารถช่วยเสริมพลังงานได้ทั้งสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ในบางส่วนและการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในเมื่อจอดอยู่กลางธรรมชาติหรือนอกสถานที่ที่ไม่มีไฟฟ้าให้เสียบใช้งานสิ่งนี้ถือเป็นความแตกต่างที่โดดเด่นมากเมื่อเทียบกับ อาร์ วี รุ่นดั้งเดิมที่ต้องพึ่งพาเครื่องปั่นไฟขนาดใหญ่ที่ด้านท้ายของรถคุณจะเห็นชุดไฟท้ายเลดที่กินพื้นที่เต็มความกว้างให้ความรู้สึกทั้งหรูหราและล้ำยุคมีประตูบานใหญ่ที่เปิดออกเพื่อเข้าถึงห้องเก็บสัมภาระด้านหลังและยังซ่อนบันไดเล็กๆไว้เนียนไปกับตัวถังเพื่อให้ขึ้นไปบนหลังคาได้สะดวกฟังก์ชันนี้เหมาะมากสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากขึ้นไปชมวิวบนดาดฟ้าหรือแม้กระทั่งวางเก้าอี้เพื่อพักผ่อนและชมพระอาทิตย์ตกนอกจากนี้ BYD ยังให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กหาน้อยๆเช่นช่องเก็บของด้านข้างที่เปิดปิดง่ายมีประตูแบบ soft close และกันสาดไฟฟ้าที่สามารถกางออกได้เพียงกดปุ่มเดียวทำให้การแคมปิ้งสะดวกสบายๆขึ้นหลายเท่าเมื่อพูดถึงสมรรถนะหลายคนคงสงสัยว่ารถบ้านไฟฟ้าจะไหวจริงหรือไม่โดยเฉพาะเมื่อมันต้องบรรทุกสิ่งอำนวยความสะดวกเต็มคันคำตอบคือ BYD ได้เตรียมมาอย่างดีด้วยการติดตั้งแบตเตอรี่ Blade รุ่นใหม่ความจุ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงที่ขึ้นชื่อในเรื่องความปลอดภัยและความทนทานระยะทางวิ่งจริงอยู่ที่ราวๆ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ ห้าสิบถึงห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่และน้ำหนักบรรทุกถือว่าน่าประทับใจมากถ้าเปรียบเทียบกับ อาร์ วี ที่ใช้น้ำมันซึ่งกินเชื้อเพลิงมหาศาลและวิ่งได้ระยะใกล้เคียงกันเครื่องยนต์ไฟฟ้าสองตัวทำงานร่วมกันเพื่อสร้างกำลังสูงสุดประมาณ สี่ร้อย แรงม้าและแรงบิดที่ออกมาแทบจะทันทีทำให้ก่อ